ราวกับนางฟ้าส่องความสวยจ้าวลู่ซือนางเอกแถวหน้าแห่งแผ่นดินจีน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวจากแดนมังกรที่ฮอตมากๆในตอนนี้สำหรับจ้าวลู่ซือนางเอกสาวสวยน่ารักที่ตกหัวใจแฟนๆไปได้อย่างมากมาย ทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดงบทบาทไหนเธอทำได้อย่างดีจนพาซีรีส์หลายต่อหลายเรื่องติดกระแสโด่งดังวันนี้เลยพามาชมพัฒนาการความสวยของเธอคนนี้กันแต่จะสวยหวานสดใสมากแค่ไหนกันมารับชมพร้อมประวัติที่น่าสนใจของเธอกัน โดยจ้าวลู่ซือหรือโรซี่เจ้านักแสดงหรือนักร้องวัย ยี่สิบสี่ ปีเธอเกิดที่เฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนก่อนจะเข้าเส้นทางวงการบันเทิงในฐานะนางเอกนั้นลู่ซือเคยโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตมาก่อนเพียงเพราะเธอถ่ายรูปเซลฟี่ เล่นพร้อมกับผมหน้าม้าในตอนนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าวัยรุ่นจำนวนมากหยิบยืมภาพของเธอไปใช้บนแพลตฟอร์มหนึ่งของประเทศจีนจนกลายเป็นเน็ตไอดอลผู้โด่งดังไปโดยปริยาย ทั้งยังมีคนไปพบภาพเก่าของเธอสมัยมหาวิทยาลัยกับอาชีพเสริมของเธอในช่วงนั้นคือแม่ค้าขายเกี๊ยวของมหาวิทยาลัยหมิงเต้าประเทศไต้หวันมีการเปิดเผยข้อมูลว่าช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยเธอได้ลองขายเกี๊ยวไปด้วยซึ่งก็ได้ผลตอบรับดีมากๆและออร่าความสวยของเธอก็โดดเด่นตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วจริงๆซึ่งในระหว่างที่เป็นคนดังในโลกออนไลน์สมัยที่เธออายุเพียง สิบเจ็ด ปีลู่ซือก็เริ่มทำตามฝันความฝันตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วและเป็นครั้งแรกที่เธอผ่านการเข้าร่วมคัดเลือกนักร้องในรายการ Super Girl ของทางช่อง Mango ที วี ในปี สองพันสิบหก ก่อนที่ไม่นานเธอจะเลือกหันไปเอาดีทางการแสดงแทนโดยการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด กับเรื่อง City of Rock ในบทบาทของนางพยาบาล ต่อมาในปีเดียวกันลู่ซือได้ก็ได้เล่นซีรีส์เรื่ององค์หญิงสามรอย สวมรอย Untouchable Lover ซึ่งเป็นการรับบทนางร้ายครั้งแรกแต่ผลงานการแสดงที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือซีรีส์เรื่องฮ่องเต้ที่รัก Oh My Emperor ที่เธอได้กระโดดขึ้นมารับบทนางเอกอย่างเต็มตัวด้วยความสามารถของเธอเอง ส่งผลให้เธอมีผลงานในฐานะนางเอกเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นแววเสียงรักลิขิตรัก สามพัน ปีศิษย์สาวป่วนสำนักข้านี่แหละองค์หญิงสามฝากไว้ที่ท้ายครัว สะดุดรักมิสเตอร์หลิง เจี๊ยบท้าปัตภีดาราจักรรักลำนำใจและผลงานล่าสุดอย่างเรื่องแอบรักให้เธอรู้ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอก็ได้รางวัลจากเวทีใหญ่การันตีความสำเร็จของเธอในเส้นทางนี้อย่างมากมาย และความฝันอีกอย่างหนึ่งของเธอที่ไม่เคยทิ้งไปเลยก็คือการได้เป็นแม่ค้าที่ตั้งใจและใส่ใจทุกรายละเอียดของอาหารที่เธอทำให้ลูกลูกค้าทุกๆท่านจนกลายเป็นธุรกิจ ใหม่ที่ขยายฐานความสามารถสู่การเปิดตัวร้านขนมหวานภายใต้ชื่อโรซี่ ไวลี่ที่เมืองเหิงเตี้ยนในมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เรียกได้ว่าสาวลู่ซือนอกจากหน้าตาจะสวยแล้วความสามารถก็ยังล้นมือเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวแถวหน้าที่คู่ควรกับความรักของแฟนๆและการประสบความสำเร็จอย่างมากจริงๆ ขอบคุณที่มาของข่าว จาก ทูเดย์ ดอท ไลน์ ดอท มี สยามนิวส์